สวัสดีค่ะ พบกับ SWOC News จากศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำวันพุธที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับดิฉันมินตราประเสริฐนักประชาสัมพันธ์กรมชลประทาน ในวันนี้ทุกท่านจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศ สถานการณ์น้ำ และการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้ง เรามาเริ่มกันที่การรายงานสภาพอากาศ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก เมษายนนี้ ประเทศไทยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือจะมีฝนฟ้ากับมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ สำหรับสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางของทั้งประเทศ ปัจจุบันมีปริมาณน้ำรวม สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำใช้การได้ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสภาพน้ำในสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา มีปริมาณน้ำรวม แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำใช้การได้ สองพันเก้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสภาพน้ำท่าในสายหลักต่างๆทั่วประเทศ แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณค่ายจิรประวัติ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มีน้ำไหลผ่าน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ต่ำกว่าตลิ่งประมาณ เก้า เมตร ระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาบริเวณอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ต่ำกว่าตลิ่งประมาณ สิบ เมตร และแม่น้ำป่าสักบริเวณอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งประมาณ เจ็ด เมตรด้านสถานการณ์ค่าความเค็มในแม่น้ำสี่สายหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันอยู่ในเกณฑ์ควบคุม สำหรับการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้ง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณี สนับสนุนรถบรรทุกน้ำในพื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลคลองขนาก อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ทำสวนมะม่วงและสวนกล้วยที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายมน่าน ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด สิบสอง นิ้ว จำนวนหนึ่งเครื่องบริเวณคลองแยงมุม เพื่อสูบน้ำเข้าแก้มลิงทุ่งครุ หมู่ที่ สิบ ตำบลท่าช้าง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรที่ทำการเพาะปลูกฤดูนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำให้สะดวกมากยิ่งขึ้น สำหรับท่านใดค่ะที่ต้องการสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำ สามารถสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ กรมชลประทาน โทรสายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ หรือโครงการชลประทานใกล้บ้าน แล้วพบกับ SWOC News ได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ